ครับผม ผมก็จะมาต่อ ตัว อ่า part ที่เป็น อาวุธปืนให้ดูนะครับ อันนี้ผมต่อมาแล้วทั้งหมดสามอันนะครับโดย วิธีการต่างๆนะครับเหลาตรงนู้นเหลาตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะสรุปให้ฟังนะครับว่า เหลาตรงไหนบ้างดีที่สุดนะครับแล้วตัวไหน ไม่ต้องเหลา ตัวไหนใช้กาวเลยดีที่สุดนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวที่สี่นะครับ ชิ้นปลายปืนนะครับถ้าตัดออกมาจากแผงแล้วเนี่ย มันจะมีบริเวณตรงเนี้ยนะครับ ที่เป็นรอย รอยเกตนะครับก็ต้องตัดออกนะครับ ใช้ครีมเลยก็ได้นะครับหนีบไปเลย ถ้าไม่ถนัดก็อาร์มไนท์นะครับ ระวังมือนะครับอันนี้อันตรายนะครับ อ่ะแล้วก็ประกบเข้าหากันนะครับ ตัวนี้ประกบได้ ไม่ยากนะครับไม่มีปัญหา ต่อมานะครับ ชิ้นส่วนนี้นะครับที่เป็นตัว ตัวนี้นะครับ อันนี้ข้างล่างเนี่ยเขาแนะนำให้ เหลา ขูดตรงนี้ออกนะครับ ถ้าสังเกตดูมันจะมีความหนาอยู่หน่อยนึง นะครับ ก็แนะนำเอาตรงนี้ออกเหมือนกันนะครับไม่งั้นมันจะติด ก็เอา ครีมตัดแล้วก็แต่งเอานะครับ เช่นกันนะครับเวลาหันมีดเข้าหามือเนี่ยระวังนะครับ อีกข้างหนึ่งนะครับเหมือนกันนะครับ อ่ะนะครับ ก็ประมาณนี้ แล้วก็แนะนำสว่านนะครับ เจาะรูไปเลยนะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็เหมือนกันนะครับ เจาะรูนะครับ กวานรูเพิ่มนะครับ อ่ะนะครับ แล้วก็ ก็เริ่มประกอบนะครับ อ่า ถ้าประกอบตามคู่มือเนี่ย มันจะดูแปลกๆนะครับ คือมันจะมีชิ้นหนึ่งที่ใส่ไม่ได้นะครับ ก็คือ ชิ้น เอ สี่ นะครับ ชิ้นเนี้ยนะครับ จริงๆผมไม่แน่ใจนะว่ามันใส่ยังไง แต่ผมเข้าใจว่ามันไม่ได้อยู่ตำแหน่งตามคู่มือนะครับ มันน่าจะอยู่บริเวณที่เป็นหัวปืนตรงเนี้ยนะครับ ก็คือน่าจะเป็นชิ้นนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราใส่ที่หลังนะครับ ให้ประกอบ อ่า ท้ายปืนเข้าไปนะครับ ลักษณะนี้นะครับ อ่า แล้วก็ด้ามนะครับ ดูดีๆนะครับ มันจะมีไกอยู่หน่อยนึง เหนี่ยวไกตรงเนี้ยนะครับ ใส่เข้าไปด้านตรงนี้นะครับ ถ้าใส่ไม่ได้นะครับ ก็กวานรูเพิ่มนะครับ แล้วก็ตามด้วยตัวกระบอกปืนนะครับ สังเกตดูจะมีด้านที่เว้าเข้ามายาวหน่อยนะครับ แล้วก็สั้นนะครับ ก็ดูลักษณะของมันนะครับ ก็ใส่ไปลักษณะนี้นะครับ อันเนี้ยตามคู่มือนะครับ อ่า ชิ้นนี้นะครับ ก็ใส่เข้าไปนะครับ ลักษณะนี้ อ่ะ สังเกตดูนะครับ มันจะมีพวกเศษเศษพลาสติกนะครับ เราขูดออกก่อน ด้านนี้ก็มีนะครับ นะนะครับ เศษพลาสติกมันเยอะมากนะครับ ตัวนี้จะเป็นลักษณะ นี้ เช่นกันนะครับ ถ้าใส่ไม่เข้า ก็ สว่านกว้านรู นะครับ อย่างเนี้ยไม่เข้า อ่ะ เข้าแล้ว เข้าแล้ว อันนี้ก็ หนีบไปนะครับ เป็นลักษณะนี้นะครับ แล้วก็ ประกบด้วยชิ้นนี้เลย นะครับ นี่ก็ดูดีๆนะครับ ให้มันลงล็อกมัน อ่ะ แล้วก็หนีบเข้าไป เจ็บมือนิดนึงครับ ขั้นตอนนี้ แต่ก็ยังพอดันได้อยู่นะครับ อ่ะ ด้านหลัง เอาให้ลงด้วยนะครับ ไม่ลง ลงไหม ไม่ลงนะครับ หัวบี้ละ เดี๋ยวต้องแต่งหัวตรงนี้นิดนึงนะครับ อืม คว้ารูตรงนี้เพิ่มดีกว่านะครับ อืม แล้วก็ ประกบเข้าไปใหม่ ดูด้านหลังให้ลงนะครับ อ่า ลงแล้ว อืม นะครับ ก็ประมาณนี้ ถ้าดูตามคู่มือนะครับ เขาจะบอกให้ตัดในส่วนของสีแดงๆออกนะครับ ก็คือเดือยนี้ให้ตัดออก นะครับ จริงๆจะตัดก็ได้ไม่ตัดก็ได้นะครับ ผมลองดูแล้ว ทั้งตัดและไม่ตัดไม่ต่างกันครับ มันไม่สามารถกดชิ้นเนี้ย ลงไปสุดได้ นะครับ อ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตต่อให้ดูอีกนิดนึงนะครับ อ่ะ ชิ้นนี้นะครับ เป็นลักษณะนี้เสียบเข้ามานะครับ แล้วก็กดเข้าไปตรงนี้ เนี่ยนะครับ ยังไงมันก็ลงได้แค่นี้ครับ ต่อมานะครับก็ ไอชิ้นเล็กๆเนี่ยนะครับ ก็ ผมแนะนำนะครับใส่เข้าไปอย่างนี้นะครับ บิดนิดนึงนะครับแล้วก็ดันใส่เข้าไป แล้วกดลงไปนะครับก็อยู่แล้วนะครับ อ่า ในส่วนของชิ้นที่เหลือนะครับที่เป็นเหมือนฟินของมันเนี่ยผมแนะนำ กาว นะครับดีที่สุดนะครับ อ่า วิธีการนะครับผม จะเอาชิ้นส่วน เนี่ยนะครับที่เป็น อ่าเราดูเบอร์ก่อนนะครับ ที่เป็นเบอร์สิบสี่นะครับ กับเบอร์อ่าเบอร์สิบเบอร์สิบสาม สิบสี่นะครับ กับเบอร์สิบสอง สิบเอ็ด สิบสองเนี่ยนะครับ ต่อเข้ากันก่อนนะครับดูข้างให้ถูกแล้วกันนะครับมันจะอยู่ในลักษณะนี้ อ่านี่ผิดข้างนะครับต้องเอาอีกอันนึงขึ้นมา อ่ะตัวนี้นะครับ ด้านใต้นะครับมันจะมีรูอยู่นะครับมันจะใส่เข้าไปลักษณะนี้ อ่ะผิดโทษที อันไหนเอ่ย อันนี้ นะครับมันจะอยู่ลักษณะนี้นะครับเป็นเดือย แต่ มันจะหลุด นะครับ กดไม่ลงนะครับชิ้นเนี้ยกดเข้าไปก็กดไม่ลงนะครับ ถ้าถอดชิ้นออกชิ้นนี้ออกก่อนนะครับ เราดูว่ากดลงไหม ก็กดไม่ลงนะครับ จะลองเหลาตรงนี้ก็ได้นะครับ แต่ผมลองแล้ว ไม่อยู่ครับ อย่างที่บอกที่ดีที่สุดคือกาวนะครับ ผมแนะนำเอา สองชิ้นเนี้ยนะครับ ทากาวติดกันก่อน ให้อยู่ในลักษณะนี้นะครับ ผมใช้ กาวร้อนเลยแล้วกันนะครับ อ่ะนะครับผมจะ ชอบหยอดไปที่เดือยนะครับ โอ้เยอะเยอะนะครับ ผิดด้านหรือเปล่า อ่ะเป็นชิ้นนี้นะครับ ก็แปะเข้าไปก่อน เดี๋ยวต้องทาตรงนี้ด้วยนะครับ นะครับทากาวให้อยู่ลักษณะนี้นะครับ อีกชิ้นหนึ่งเหมือนกันนะครับ ก็ ผมทากาวเลย นะครับ ชิ้นนี้ก็อยู่ในลักษณะนี้